ใครจะไปคิดว่าโกดังข้าว ริมถนนนครนอกในจังหวัดสงขลา จะกลายมาเป็นห้องสมุดที่มีชีวิตแห่งแรกของเมือง ที่นี่คือห้องสมุดยับเอี่ยนฉ่อย ห้องสมุดประจำเมืองต้นแบบในอาคารอายุกว่าร้อยปี ที่ยังคงโครงสร้างเดิมทุกอย่าง แต่เพิ่มเติมด้วยจินตนาการ ความรู้ แล้วก็แรงบันดาลใจ
ยังไงนะคะสมมุติว่าอยากอยากได้หนังสือเล่มนี้ค่ะ
เสาหนังสือกลางอาคาร ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังซ่อนบทเรียนด้านการออกแบบ
อยากอ่านเล่มนี้เออ ยังไงคะ?
และนี่ก็เป็นความลับของการออกแบบเสาต้นนี้
อะฮะ
หนังสือทุกเล่มยังสามารถหยิบออกมาอ่านได้อยู่นะ
อืม
ไม่ต้องกลัวหยิบออกมาแล้วจะล้มทับเราเลย
อ๋อ
ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องสมุดเงียบๆ แต่เป็นพื้นที่ให้คนมาอ่านหนังสือ พักผ่อน ถ่ายรูป หรือว่าเรียนรู้เรื่องของเมืองสงขลาจากคนสงขลาด้วยกันเอง ถ้ามาสงขลาแล้วก็อย่าลืมมาแวะเช็คอินที่ห้องสมุดยับเอี่ยนฉ่อยแห่งนี้ด้วยนะคะ มีภาพความทรงจำ ภาพประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลา มีหนังสือเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะ
เมื่อกี้เต็มแล้วนะคะลานเต็ม
ก็มากันได้เลยที่นี่เปิดบริการในวันพุธ พฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ในเวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ปิดเฉพาะวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ และขอบอกเลยว่าใครที่เป็นหนอนหนังสือมาที่เนี่ยติดใจแน่นอน